สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรกษัตริย์นักรบของสยามประเทศนะคะ อี พี นี้นะคะเรามาจนถึงตอนที่สี่แล้วนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวรรคตด้วยเหตุใดนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะ เสด็จยกกองทัพออกจากพระนครเมื่อวันพฤหัสแรมแปดค่ำ เดือนยี่ปีมะโรงพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสด็จโดยกระบวนเรือจากพระตำหนักป่าโมกเสด็จขึ้นบนตำบลเอกราชไปตั้งทัพชัยณตำบลพระรอแล้วยกกองทัพบกไปทางเมืองกำแพงเพชรสู่เมืองเชียงใหม่ครั้นเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่ก็หยุดพักกระบวนทัพอยู่หนึ่งเดือนแล้วให้กองทัพสมเด็จพระเอกาทศรส ยกไปทางเมืองฝางส่วนกองทัพหลวงยกไปทางเมืองหางหลวง ครั้นเสด็จถึงเมืองหางหลวงแล้วก็ให้ตั้งค่ายหลวงประทับอยู่ที่ทุ่งแก้ว สมเด็จพระนเรศวรทรงประชวรเป็นหัวระรอกก็คือเป็นฝีขึ้นที่พระพักตร์ แล้วกลายเป็นบาดทะยักพระอาการหนัก จึงโปรดให้ข้าหลวงรีบไปเชิญสมเด็จพระเอกาทศรสมาเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จมาถึงได้สามวัน สมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคตเมื่อวันจันทร์ขึ้นแปดค่ำ เดือนหกปีมะเส็งตรงกับวันที่ยี่สิบห้าเมษายนพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนพรรษาสี่สิบแปดพรรษาเศษ ดำรงราชสมบัติสิบสี่ปีเศษ สมเด็จพระเอกาทศรสจึงได้อัญเชิญพระบรมศพกลับกรุงศรีอยุธยา สำหรับคนไทยเรานะคะก็ซาบซึ้งในหัวใจทุกดวงว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินต่อคนไทยต่อประเทศสยามมากเกินที่จะกล่าวได้หมดสิ้นนะคะพระองค์ก็ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกและได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทย อย่างกว้างใหญ่ไพศาลนะคะนับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมดนั่นก็คือจากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านทิศตะวันตก ไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านทิศตะวันออกนะคะทางด้านทิศใต้ตลอดจนถึงแหลมมาลายูทางด้านทิศเหนือจนมาถึงฝั่งแม่น้ำโขงโดยตลอดและยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐนะคะ พระองค์ทรง กรำศึกทั้งหลายทั้งปวงมายาวนานนะคะแม้แต่ในวาระสุดท้ายของพระชนชีพของพระองค์ก็ยังทรงอยู่ในระหว่างการราชการสงครามนะคะดังที่รู้กันดีว่านะคะพระองค์นั้น ทรงอุทิศพระวรกายทำสงครามกับอาณาจักรเพื่อนบ้านเป็นอันมากเพื่อให้ประสงค์นิกรชาวสยามนะคะได้มีแผ่นดินเกิดแผ่นดินตายมีศักดิ์ศรีของเลือดสยามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคาลัยนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวนั้นนะคะ มีบันทึกตามพระราชพงศาวดารระบุว่าพระองค์สวรรคตในวันจันทร์เดือนหก ขึ้นแปดค่ำปีมะเส็ง จุลศักราช เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือราวพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่ทุ่งดอนแก้ว เมืองหางขณะเสด็จเคลื่อนทัพไปตีกรุงอังวะนะคะ ทั้งนี้เหตุการณ์ช่วงนั้นในตำนานได้กล่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสทรงนำกองทัพไทยจากกรุงศรีอยุธยาเดินทางมาถึงเมืองเชียงใหม่ เมื่อออกจากเมืองเชียงใหม่แล้วจึงได้แบ่งทัพแยกกันไป สมเด็จพระนเรศวรทรงนำกองทัพไทยออกจากเชียงใหม่พร้อมกับพระเจ้าเชียงใหม่ และลูกพระเจ้าเชียงใหม่ทั้งสามไปโดยทัพหลวงยกพหุโยธาไปทางเมืองหางและโปรดให้สมเด็จพระเอกาทศรสทรงนำทัพอีกส่วนหนึ่งไปทางเมืองฝางนอกจากนั้นในตำนานพระธาตุเมืองน้อยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีชายแดนอยู่ติดกับพื้นที่อำเภอเวียงแหงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ใช้เส้นทางเดินทัพไปยังประเทศพม่าโดยผ่านเมืองน้อยซึ่งตอนนั้นเป็นชุมชนของชนเผ่าลัดวะปัจจุบันมีเจดีย์โบราณศิลปะล้านนาปรากฏให้เห็นสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงสมัยสุโขทัยอยุธยาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จถึงเขตเมืองหาง ทรงทัพหลวงที่ตำบลทุ่งแก้วหรือทุ่งดอนแก้วแรมทัพในตำบลนี้ และเกิดทรงพระประชวรขึ้น สำหรับพระราชประวัติในส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยังมีการถกเถียงกันนะคะว่าแท้จริงพระองค์ดำของชาวไทยทรงประชวรด้วยพระโรคอันใดและจากสาเหตุอันใดจึงมีการค้นคว้าและนำเสนอไว้อยู่ สองถึงสาม ประเด็นนะคะ โดยข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ ก็ระบุว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงประชวรเป็นหัวระรอกก็คือฝี ขึ้นที่พระพักตร์แล้วก็กลายเป็นบาดทะยักนะคะ พระอาการหนัก เหตุการณ์ตอนนั้นยังระบุไว้ด้วยว่านะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์จึงโปรดให้ข้าหลวงรีบไปเชิญเสด็จสมเด็จพระเอกาทศรสมาเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จมาถึงได้สามวัน สมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคต เมื่อวันจันทร์ขึ้นแปดค่ำเดือนหกปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมายุ สี่สิบเก้า พรรษาเศษ ดำรงราชสมบัติ สิบสี่ ปีเศษ สมเด็จพระเอกาทศรสจึงได้อัญเชิญพระบรมศพกลับกรุงศรีอยุธยา แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในความจดจำของคนไทยก็มีข้อมูลหลายทางนะคะ เช่นว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงประชวรจากอาการฝีที่พระนราช บางตำนานก็บอกว่าเป็นฝีระรอกขึ้นที่พระพักตร์แล้วเกิดเป็นพิษ อาจจะเป็นสิวหัวช้างที่อักเสบแล้วติดเชื้อนะคะ ขณะที่หลายกระแสก็ระบุว่าโดยคาดเดาว่า อา อาจจะโดนผึ้งต่อยแล้วแพ้พิษนะคะ ทั้งนี้บางแหล่งระบุว่าหลักฐานที่ค่อนข้างเป็นทางการ หาอ่านได้จากพระพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ซึ่งชำระ สมัยรัชกาลที่สี่ กล่าวว่าเป็นฝีที่พระนราช ขณะที่พงศาวดารฉบับเก่าๆหลายแหล่งนะคะ ระบุว่าทรงพระประชวรเท่านั้นนะคะ ส่วนในมุมมองแมลงพิษมีระบุไว้ในคำให้การของขุนหลวงหาวัดฉบับหลวง เนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า อันองค์พระนเรศวรนั้นเสด็จอยู่เมืองห่างก็คือเมืองหางนะคะ ด้วยเหตุฉะนี้จึงถวายพระนามเรียกองค์พระนารายณ์เมืองห่าง เป็นกรุงหยุดพักอยู่กลางทางของพระองค์ ครั้นเสร็จการมงคลพิธีแล้วพระองค์ก็ยกไปเมืองหงสา จึงทรงช้างพระที่นั่งสุวรรณปฤษฎา ก็พ้นเมืองหางไกลไปได้ถึงเจ็ดวัน จึงพ้นไป หน้าเขาเขียวดงตะเคียนใหญ่ จึงมีศาลนางเทพารักษ์อยู่ที่ต้นตะเคียนใหญ่ มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เทพาจึงเชิญเสด็จให้ลงจากช้างพระที่นั่ง เมื่อจักมีเหตุมานั้น พระนเรศวรจึงถามเสนารักษ์ว่าเทพารักษ์นี้เป็นเทพารักษ์ผู้ชายหรือผู้หญิง เสนาจึงทูลว่าอันเทพารักษ์เป็นนางศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก พระนเรศวรจึงตรัสว่าอันเทพารักษ์นี้เป็นแต่นางเทพารักษ์ดอก ถ้าจักเป็นเมียเราก็จักได้ เราไม่ลงจากช้าง ครั้นพระนเรศวรตรัสดังนี้แล้วก็ทรงช้างพระที่นั่งผ่านหน้าศาลนางเทพรักษ์นั้นไป จึงเห็นเป็นตัวแมลงภู่บินตรงมาทางหน้าช้าง แล้วก็เข้าต่อยเข้าที่อุณาโลม องค์พระนเรศวรนั้นก็สลบอยู่กับหลังช้างพระที่นั่ง แล้วก็เสด็จสู่สวรรคตที่ตรงหน้าเขาเขียว เสนาทั้งปวงจึงเชิญพระศพแล้วก็กลับมายังพลับพลาเมืองห่าง ส่วนพระเอกาทศรถนั้นก็ยกพลไปถึงแดนเมืองหงสา จึงตีบ้านกวาด ได้มอญลาว หญิง ชายเป็นอันมาก แล้วจักยกเข้าตีเมืองหงสา ก็พอเสนาอำมาตย์ ให้ม้าใช้เร่งรีบไปทูลพระนเรศวรสวรรคต พระองค์นั้นครั้นทราบดังนั้นก็เร่งรีบยกพลโยธาทัพกลับมายังเมืองห่าง ครั้นถึงแล้วก็เสด็จเข้าไปสู่สถานพระเชษฐา จึงกอดพระบาทพระพี่ยาเข้าแล้ว ก็ทรงพระกันแสง โศกาอาดูรร่ำไรไปต่างๆ พระองค์ก็กอดพระเชษฐาเข้าแล้วก็สลบลงอยู่กับที่ แต่ทรงพระกันแสง แล้วสลบไปถึงสามครั้ง ครั้นพระองค์ก็ได้สมฤดีคืนกลับมา แล้วพระองค์จึงให้พระบัณฑูรตรัสสั่งให้หาพระโกศทองทั้งสองใบที่ใส่พระศพ แล้วจึงเชิญขึ้นพระราชรถ แล้วก็แห่แหนเป็นกระบวนมหาพยุหบาตราอย่างใหญ่ มาจนถึงกรุงศรีอยุธยาธานี โดยสรุปก็คือสมเด็จพระนเรศวรเคลื่อนทัพไประหว่างทางเจอศาลเจ้าแม่นางตะเคียน สมเด็จพระนเรศวรเห็นว่าเป็นผู้หญิงเลยไม่เคารพ แล้วตรัสดูหมิ่นนางตะเคียน นางตะเคียนจึงบันดาลให้แมลงภู่มาต่อยพระนเรศวรที่พระอุณาโลม ก็คือตรงหว่างคิ้ว จึงทรงสวรรคต ทั้งนี้เนื้อหาในเอกสารคำให้การส่วนใหญ่เป็นลักษณะที่เล่ากันปากต่อปาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เช่นเดียวกับเรื่องสถานที่สวรรคต ซึ่งยังคงถกเถียงกันว่าแท้จริงแล้ว ทรงสวรรคตที่เมืองหางพระที่พม่า หรือในเวียงแหงเชียงใหม่กันแน่นะคะ ทั้งนี้ข้อมูลทั่วไประบุว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงยกทัพออกจากเมืองเชียงใหม่แล้ว ก็ได้เสด็จต่อไปยังเมืองหาง และสวรรคตที่นั่นในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ต่อมานะคะ ก็มีนักวิชาการนะคะ ชื่อชัยยงชัยศรี ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ได้เสนอทฤษฎีประวัติศาสตร์พื้นที่สวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ที่เมืองแหง หรืออำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ แทนที่จะเป็นเมืองหางในพม่า ซึ่งนับเป็นข้อมูลที่สะเทือนวงวิชาการและประวัติศาสตร์ไทยไม่น้อยเลยนะคะ โดยเวียงแหงนะคะเป็นอำเภอเล็กๆอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ แต่ไม่ว่าจะเพราะสาเหตุใดนะคะ นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดินสยามเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ได้ทรงสร้างพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้สักการะในสมัยรัตนโกสินทร์หรือต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ได้โปรดให้สร้างไว้อีกนะคะ พระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรยังประดิษฐาน ไว้เป็นที่สักการะบูชาอยู่ในพระที่นั่งภานุมาศจำรูญ ปัจจุบันก็คือพระที่นั่งบรมพิมานจนถึงทุกวันนี้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อมีการสร้างพระบรมราชานุสรณ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในหลายแห่งทั่วประเทศนะคะ เช่น พระบรมราชานุสรณ์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ พระราชวังจันทร์ จังหวัด พิษณุโลก ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดพิษณุโลก พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ริมหนองบัวลำพู ในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สำหรับชีวิตส่วนพระองค์นะคะ พระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนใหญ่ได้จากพงศาวดารอยุธยานะคะ ซึ่งมักมีการจดบันทึกในพระราชกรณียกิจ ซึ่งส่วนใหญ่บันทึกถึงการทำสงครามกับอาณาจักรเพื่อนบ้านเป็นอันมาก จนมองข้ามเกี่ยวกับเจ้านายฝ่ายในหรือพระมเหสีของพระองค์ อย่างไรก็ตามนะคะ ได้มีการปรากฏพระนามของเจ้านายฝ่ายในในเอกสารของต่างชาติห้าฉบับด้วยกัน ซึ่งก็ได้แก่จดหมายเหตุสเปนนะคะ ของ บาทหลวง มาเชโลเด ริบาเดเนรานะคะ จดหมายเหตุวันวริศพงศาวดารระแวกคำให้การของขุนหลวงหาวัดและมหาราชวงศ์ฉบับหอแก้ว ซึ่งปรากฏพระนามพระมเหสี สามถึงสี่ พระองค์ โดยมีพระนามดังนี้นะคะ พระองค์ที่หนึ่งนะคะ พระมณีรัตนาหรือเจ้าขรัวมณีจันทร์จากจดหมายเหตุวันวริศนะคะ พระองค์ที่สองก็คือโยเดีย มีพยานะคะ พระราชธิดาในพระเจ้านราเมงสอกับพระนางเชงพยูเชงเมดอ ปฐมวงศ์พม่าที่ปกครองอาณาจักรล้านนาจากพงศาวดารพม่านะคะ แล้วก็พระองค์ที่สามพระเอกกษัตรี พระราชธิดาในพระเจ้าศรีสุพรรณมาธิราช เจ้าแผ่นดินเขมร จากพงศาวดารเขมรนะคะ มีการกล่าวถึงพระมณีรัตนาและเจ้าขรัวมณีจันทร์ว่าอาจเป็นบุคคลเดียวกัน แต่บางก็ว่าอาจจะเป็นคนละคนกันนะคะ โดยเชื่อว่าพระมณีรัตนาอาจเป็นเจ้าหญิงที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ระโว สายสุพรรณภูมิของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระมหินทราธิราช ซึ่งในขณะนั้นเจ้านายฝ่ายในในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระองค์ที่หนึ่งมีพระนามว่าพระรัตนมณีเนตรหรือพระแก้วฟ้า ซึ่งเป็นพระคณิษฐาต่างชนนีของ พระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งอาจเป็นเช่นนั้น พระนางจะมีศักดิ์เป็นพระมาตุจฉาของพระนเรศวร อย่างไรก็ตาม เจ้าขรัวมณีจันทร์มีบทบาทสูงกว่าพระมเหสีจากเชียงใหม่และเขมร โดยมีการสถาปนาพระนางเป็นพระ อัครมเหสีดังที่ปรากฏในคำให้การของขุนหลวงหาวัดที่กล่าวถึงเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาความว่านะคะ ส่วนพระนเรศวรนั้นก็เข้าไปยังกรุงศรีอยุธยาก็เสด็จเข้าสู่พระราชฐานอันอัครเสนาบดีและมหาปุโรหิตทั้งปวง จึงปราบดาภิเษกแล้วเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ จึงถวายอาณาจักรเวนพิภพแล้ว จึงถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ทั้งห้า และเครื่องมหาพิชัยสงครามทั้งห้า ทั้งเครื่องราชูปโภคทั้งปวงอันครบครัน แล้วจึงถวายพระนามใส่ในพระสุพรรณบัตรสมญา แล้วฝ่ายในกรมจึงถวายพระมเหสีพระนามชื่อพระมณีรัตนา และถวายพระสนมกำนัลทั้งสิ้น แล้วครอบครองราชสมบัติ เมื่อจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสอง ปีขาลศก อันพระเอกาทศรสนั้นก็เป็นที่มาพระมหาอุปราช เป็นคำให้การของคุณหลวงหาวัดนะคะ หลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อนั้น พระขรัวมณีจันทร์ได้ปรากฏอีกครั้งในจดหมายเหตุวันวริศ ที่ได้กล่าวถึงพระชายาม่ายของสมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จออกบวชชีและเป็นเหตุให้บุคคลทั่วไปเรียกกันว่าเจ้าขรัวจนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งที่เสด็จไปช่วยพระราชโอรสพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระเอกาทศรสคือเจ้าไลหรือศรีซึ่งมีเหตุวิวาทกับพระยาออกนาจนต้องพระราชอาญาจนถึงชีวิต ข้ารองพระบาทในพระองค์ไรจึงได้ไปทูลขอพึ่งพระบารมีเจ้าขรัวมณีจันทร์ซึ่งเป็นพระปิตุฉาพระนางจึงรีบเสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระเอกาทศรสจนสมเด็จพระเอกาทศรสยินยอมด้วย เพราะความเกรงพระทัย แต่ในจดหมายเหตุวันวริศกล่าวว่า ถูกฟันด้วยพระแสงดาบและถูกจำคุกเป็นเวลาห้าเดือน เจ้าขรัวมณีจันทร์จึงได้ขอพระราชทานอภัยโทษ โดยปรากฏในจดหมายเหตุวันวริศความว่าจนกระทั่งเจ้าขรัวมณีจันทร์ชายาม่ายของพระเจ้าอยู่หัวในพระโกศคือพระมาริศหรือพระองค์ดำได้ทูลขอจึงเป็นที่โปรดปรานอีก สำหรับพระราชโอรสและพระราชธิดานะคะ มีการกล่าวถึงพระราชโอรสในสมเด็จพระนเรศวรในจดหมายเหตุสเปนของบาทหลวงมาเชโร เดริบาเดเนรานะคะ ที่เขียนขึ้นจากคำบอกเล่าของบาทหลวง คณะฟรันซิสกันที่เคยพำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลายรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตรงกับต้นรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยเนื้อความในจดหมายเหตุนี้ได้มีการอธิบายถึงกระบวนพยุหยาตราชลมารคของพระเจ้าแผ่นดินสยาม โดยมีเนื้อความตอนหนึ่งที่ได้กล่าวถึงพระอัครมเหสีและพระราชโอรสผู้ทรงพระเยาว์โดยเสด็จด้วยความว่า เรือสี่ลำเหล่านี้หยุดที่พระอารามแห่งหนึ่งบนชายฝั่ง เพราะพวกเขาคาดหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเจริญพระพุทธมนต์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตามติดมาอย่างใกล้ชิด เรือสี่ลำนั้นเป็นเรืออื่นๆอีกหลายลำที่ใหญ่กว่านั้น และแต่ละลำบรรจุผู้คนมากมายที่แต่งกายด้วยเครื่องแบบประเภทต่างๆ เรือแต่ละลำมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แห่งพระราชสำนักหนึ่งคน แล้วจากนั้นเป็นพระราชกุมารพระองค์เยาว์ที่สุด พระเจ้าแผ่นดินเสด็จปรากฏพระองค์ในเรือพระที่นั่งที่ตกแต่งอย่างหรูหรามาก ตามติดมาเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีและสาวสันกำนัลในสมเด็จพระอัครมเหสีประทับแต่เพียงลำพังพระองค์ และบรรดานางกำนัลนั่งในเรือลำอื่นตกแต่งอย่างน่าอัศจรรย์และกั้นด้วยม่านอย่างรอบคอบจนเป็นไปได้ที่จะสามารถมองผ่านม่านจากภายในสู่ภายนอกได้ โดยที่คนภายนอกไม่เห็นคนภายใน เมื่อนำเหตุการณ์ที่บาทหลวงสเปนได้เขียนบอกเล่าไว้ไปเทียบเคียงกับพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระจักรพรรดิพงษ์จาดจะพบว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้มีการกล่าวถึงพระราชพิธี อาสวยุทธและการต้อนรับคณะทูตกัมพูชาที่เดินทางมาถวายเครื่องราชบรรณาการยังราชสำนักอยุธยา ซึ่งตรงกับเหตุการณ์การเสด็จทางชลมารคและการออกรับทูตกัมพูชาในจดหมายเหตุของสเปน โดยบางทีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอาจมีพระราชโอรสมากกว่าหนึ่งพระองค์แล้ว เนื่องจากในจดหมายเหตุมีการใช้คำว่าพระราชกุมารพระองค์เยาว์ที่สุด นอกจากนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็มีพระราชธิดาด้วย โดยกล่าวถึงพระเจ้าเชียงใหม่ นรธาเมงสอได้รับการช่วยเหลือจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อจัดการปัญหาเมืองขึ้นแข็งเมือง และช่วยป้องกันการรุกรานจากข้าศึกด้วยการเกื้อกูลกันดังกล่าว ได้สร้างสายสัมพันธ์ทางเครือญาติกับนรธามังสอและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกพระราชธิดา ให้สมรสกับเมงสาธุรอง ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระเจ้านรธาเมงสอ โดยพระเจ้านรธามังสอก็ได้ถวายพระราชธิดาให้กับพระมเหสีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย โดยการมอบพระราชธิดาของพระเจ้านรธามังสอ แด่สมเด็จพระนเรศวร ดังปรากฏในโคลงบทที่ ยี่สิบเอ็ด ความว่า นเรศขอเตืองเจ้า สาวกษัตริย์ เทียมแท่นเสวยสมบัติ โกรธเขา แล้วเล่าลูกชายถัดเป็นแขก ขเหยเอย หวังว่า จักบางเศร้า เล่นซ้ำแถมถม อย่างไรก็ตามก็มีหลักฐานเกี่ยวกับพระอัครมเหสีรวมไปถึงพระราชโอรสและพระราชธิดาน้อยมาก เนื่องจากผู้ที่เขียนจดหมายเหตุ ก็บันทึกจากผู้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่รู้รายละเอียด รวมไปถึงพงศาวดารของพม่าที่กล่าวถึงพระราชธิดาในสมเด็จพระนเรศวรอย่างผ่านๆเท่านั้น หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตแล้ว ราชสมบัติจึงตกแก่สมเด็จพระเอกาทศรส อี พี นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ เรามีกษัตริย์นักรบนะคะ ที่เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงกอบกู้เอกราชกรุงศรีอยุธยา แล้วก็รักษาแผ่นดินสยาม ตราบเท่าทุกวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ